สวัสดีวันพุธนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าร้าน Go Advance นะครับฝั่งซ่อมโดรนถ่ายภาพนะครับมีงานอะไรที่ยังซ่อมอยู่แล้วมีงานอะไรเข้ามาบ้างนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เริ่มที่โต๊ะผมก่อนครับก็นะครับตอนนี้ที่ผมมีอยู่2งานนะครับก็งานแรกเป็นนี้เป็น Mavic Air 3S นะครับตกมานะครับก็อันนี้กำลังตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้ลูกค้าอยู่นะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นก็ลำนี้ก็จะแจ้งค่าใช้จ่ายลูกค้านะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมินิ3ตัวธรรมดานะครับก็อันนี้ตกมาเหมือนกันครับอันนี้ gimbal ใช้งานไม่ได้ครับก็เบื้องต้นกำลังตรวจสอบอยู่นะครับผมก็อันนี้สำหรับโต๊ะช่างตั้นครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศโต๊ะช่างเหมียวกันนะครับก็นะครับงานบนโต๊ะช่างเหมียวตอนนี้ก็มีอยู่มา2งานนะครับก็ลำแรกครับ DJI Neo นะครับก็ลูกค้าทำตกน้ำมานะครับอันนี้ก็เบื้องต้นลูกค้าให้ตรวจสอบก่อนครับว่าคุ้มซ่อมไม่ซ่อมนะครับแล้วก็ซ่อมได้ไม่ได้นะครับผมก็อันนี้กำลังตรวจสอบแล้วก็อีกงานหนึ่งอันนี้เป็น Mavic Pro นะครับอันนี้ Pro ตัวแรกนะครับ ก็อันนี้นะครับลูกค้าส่งมาด้วยกันคือ gimbal ทำงานได้ไม่ปกตินะครับก็อันนี้อยู่ระหว่างตรวจเช็คเช่นเดียวกันครับ แล้วก็สำหรับนะครับร้าน Go Advance ครับทางร้านจะไม่ทำการซ่อมก่อนครับจะแจ้งราคาให้ลูกค้าทราบก่อนแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันฮะ